Sexy Red กดไลค์เพจ Sexy Red แล้ว inbox ไปบอกแล้วกันนะจ๊ะว่าอยากให้ใครมา ใครกดไลค์แล้วบ้างอ่ะ Sexy Red อะค่ะ กดไลค์แล้วนะชัวร์นะ โอเคน่ารักมากโอเคค่ะเอาละค่ะ เดี๋ยวรอน้องแจมสักครู่นะคะ สำหรับน้องฟิล์มแฟนคลับอยู่ด้านนี้นะคะน้องแจมอยู่ด้านนู้นนะคะ วันที่ 22 นี้อย่าลืมนะคะใครยังไม่ได้จองบัตรมาเก๊านะคะ fan meeting ที่มาเก๊าก็ จองได้ น่ารักมากเลยอ่ะ ส่วนท่านใดนะคะที่อยากจะดูแลสุขภาพกันนะคะว่าลดทะลุพิกัดเลยนะตอนนี้ละค่ะเป็นโอกาสดีของคุณแล้วค่ะ นะคะเรียกว่าอยากได้โปรโมชั่นส่วนลดเอาแบบเยอะๆตอนนี้ละค่ะวันสุดท้ายชั่วโมงสุดท้ายแบบนี้ละค่ะบอกพี่เซลเราได้เลยนะคะบอกทีมงาน Beauty Expert ได้เลยว่ามีส่วนลดอะไรบ้างมากระซิบมากระซิบ อันนี้แอบบอกนะ <laughs> รีบบอกได้เลยนะจ๊ะ ตอนนี้นะคะสำหรับท่านใดที่ ยังอยากจะถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่รักและใส่ใจในการดูแลสุขภาพ มาเลยค่ะตอนนี้เครื่องว่างเดี๋ยวเครื่องเต็มอีกนะคะ อย่างที่น้องแจมบอกถ้าอยากอยู่กับน้องแจมน้องฟิล์มเป็นนานๆดูแลสุขภาพของท่านด้วยนะคะ จะได้อยู่ด้วยกันเป็นนานๆเนาะ เอาละค่ะแฟนคลับพร้อมไหมคะ เดี๋ยวก่อนด้านนี้มาจากโรงเรียนอะไรลูก เด็กเซนโยก็มานะคุณ ชอบพี่ฟิล์มเหรอคะ น้ำเพชรไหนลูกของน้ำคุณแม่น้ำเพชรอยู่ไหนคะคุณแม่น้ำเพชรแม่ โอ้โห แม่ไม่ได้แล้วล่ะถ้าอยากให้คุณฟิล์มคุณแจมมาอีกคุณแม่ต้องแบบว่าไปกดโหวตคุณฟิล์มคุณแจมแล้วนะ แม่บอกพนักงาน